สวัสดีครับพบกับ Saleตั้มที่นิสสันชอยระวันนะครับวันนี้ตั้มจะพา ทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกับเจ้านิสสัน Navara ตอนเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นสีที่หายากเลยนะรีบจับรีบจองตอนนี้เราได้มาคันเดียวนะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับเดี๋ยวออปชั่นในตัวรถจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะครับเป็นดำด้านนะก็เข้ากับตัวสีรถเลยนะครับทำให้รถมันดุดันยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ รมดำนะครับให้ความดุดันยิ่งขึ้นด้วยครับ ด้านข้างนะครับเรามีที่เหยียบกระบะขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดลูกค้าอยากขนของและขึ้นด้านข้างนะครับก็จะสะดวกยิ่งขึ้นด้วยครับ ด้านในนะครับมาพร้อมกับโทนสีดำนะเป็นเบาะเบาะหนังแบบไวนิลนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบทรงสปอร์ตนะครับสามก้าน แถมเรายังมีจอเครื่องเสียงนะครับที่รองรับการบลูทูธนะครับแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับนิสสัน Navara ตอนเดียวนะครับรุ่นนี้สีนี้นะมีคันเดียวนะครับมีจำนวนจำกัดล้อสีนี้หายากมากๆนะครับตอนนี้โปรโมชั่นนะครับดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับหรือถ้าลูกค้าต้องการในเรื่องของตัวดอกเบี้ยต่ำนะครับมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นานถึง สี่ ปีนะครับถ้าเป็นลูกค้าเก่านิสสันก็สามารถยื่นรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับวันนี้ถ้าคนไหนสนใจนะครับรีบจับรีบจองนะครับวันนี้ Saleตั้มลาไปก่อนครับสวัสดีครับ